มาจ้าทุกท่านเสียขี้ไหมนะครับผม ถอนให้แม่ก่อน เดี๋ยวมันเดสมอลเล่ เราก็จะเก็บออกนะครับทุกท่าน แล้วก็เอาขี้ไหมนี้ไปเทรวมกันไว้ไปใส่ต้นไม้ มันจะได้งามๆนะ เสร็จแล้วเราก็ให้อาหาร อันนี้ก็เป็นตัวที่สุกเริ่มสุกแล้วนะครับทุกท่าน และตัวนี้ก็คือตัวที่สุกที่เข้าเจาะแล้ววันแรกเนาะ ไหมวันแรกเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมอาจจะมีตัวที่แข็งแรงบ้างไม่แข็งแรงบ้างนะครับทุกท่านก็จะปนกัน อันนี้เป็นพันธุ์หูคำรังสามสีนะครับผมเพราะว่าเราใช้คนครัวผสมกับนางน้อยแล้วก็พันนางสิวเฮ้ยพัน นางตั้งนะครับผมทุกท่านนะครับผมแล้วก็มีเราผสมกับพันธุ์หูคำทองก้อนด้วย มันก็เลยจะแก่นเป็นพิเศษนะครับผม นะครับ กำลังทำรังอยู่ก็มีนะ ตัวนี้มันไม่ค่อยแก่เท่าไหร่ออกมา กินอาหารก่อน แม่ก็กำลัง เอาเข้าเจาะแม่ไปหาเห็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นเล็กนะด้านบนเนี่ยเป็นพันธุ์หูคำทองก้อนนะครับทุกท่านก็ได้7กระด้งแล้วนะครับผม เราก็จะค่อยทยอยเอาออกแบบนี้นะครับทุกท่าน ส่วน ไอ้มูลตัวใหม่เนี่ยเราก็จะเอาไว้ใส่กระสอบไว้ใส่ต้นไม้นะครับ ก็จะใส่กระสอบไว้แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวไปใส่นาก็ได้ใส่นาก็งามใส่ต้นไม้ก็งามนะครับผม